สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 10 นะครับ พบกับผมเช่นเคย ที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำพระมาแบ่งปัน FC และอีกเหมือนเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ FC ครับ นะ ดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หากชื่นชอบคลิปหรืออยากจะรับชมไม่พลาดในการรับชมนะครับ คลิปใหม่ๆ หรือว่าพระเครื่องแบ่งปันประจำก็กดกระดิ่งได้นะครับ แจ้งเตือนเพื่อจะได้แจ้งเตือนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับองค์แรกนะครับ พี่ๆ FC นะครับ สำหรับองค์แรก องค์นี้ก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์สังฆาฏินะครับ เนี่ย พระองค์นี้ถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับ สวยสมบูรณ์คมชัด พระนี้แทบจะไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังนะครับ พระท่านมีความเก่านะครับ พระมีมวลสาร มีความเก่าข้างตัดเรียบร้อยนะครับ ความเก่าเขาก็จะบอกอายุนะครับ ความเก่าบอกอายุว่าพระนะครับ เก่าไม่เก่านะครับ องค์นี้นะครับ เปิดแบ่งปันอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับ พระสมเด็จพิมพ์อกคุดนะครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันที่ 1,500 บาทนะครับ เดี๋ยวผมให้พี่ๆ FC ได้ส่องกันนะครับ ใกล้ๆ นะครับ นี่เลยนะครับ พระนี่แทบจะไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ อกคุดนะครับ พิมพ์สังฆาฏินะครับ ไม่ใช่อกคุด พิมพ์สังฆาฏินะครับ องค์นี้ ดูด้านหลังสิครับ ด้านหลังสวยมาก สวยจริงนะครับ องค์นี้ ท่านใดได้ไปนี่ก็เอาไปขึ้นคอได้สบายเลยครับ ซื้อกรอบสวยๆ ใส่นะครับ ตรงนี้ ทักมาได้ครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 เบอร์โทร เบอร์ไลน์ เบอร์เดียวกันนะครับผม องค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์สังฆาฏินะครับ สวยสดงดงามจริงๆ นะครับ เหมาะกับ FC แล้วนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ทักมาสอบถามได้นะครับ เปิดไว้ที่ 1,500 บาทนะครับ อีกองค์ครับ ส่วนองค์นี้นะครับ เป็น กรุบางขุนพรหมนะครับ พระสมเด็จนะครับ นี่เลยนะครับ บางขุนพรหมเนี่ย ตรงนี้จะมีคราบกรุนะครับ ดำๆ นี่คือคราบกรุนะครับ ที่ท่านเห็นดำๆ อยู่นี่คือคราบกรุนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ สำหรับผมแล้วท่านซื้อจริงผมส่งจริงนะครับ ถ้าท่านไม่ซื้อไม่โอนก็ไม่ได้ส่งนะครับ ตรงนี้เก่านะครับ เก่าเก่า แล้วก็พระท่านมีคราบกรุนะครับ มีคราบกรุ มี โอ้ หลายๆ อย่างนะครับ ที่เราได้ส่องนะครับ ยิ่งส่องยิ่งมันนะครับ มีคราบกรุทั้งนั้นนะครับ เนี่ยครับ คราบกรุ องค์นี้ก็เปิดไว้ที่ 1,500 บาทนะครับ FC ท่านใดชอบก็แอดไลน์โทรมาสอบถามได้นะครับ หรือจะแอดไลน์มาก็ได้ หรือจะโทรมาสอบถามก็ได้นะครับ ที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 เบอร์โทร เบอร์ไลน์ เบอร์เดียวกันนะครับ องค์นี้ก็เปิดไว้ที่ 1,500 บาทนะครับ คุ้มครับ FC ครับ บอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ คุ้ม คุ้มแน่นอนนะครับ ราคานี้ ก็ทักมาสอบถามต่อรองราคาได้นะครับ ทุกอย่างต่อรองได้หมดนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ผม ราคาซื้ออยู่ที่ท่านนะครับ สองคนตกลงครับ สองคนตกลงกันนะครับ ราคาถ้าได้กันเท่าไหร่ก็โอเคได้กันเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นพระกรุนะครับ กรุบางขุนพรหมนะครับ นะครับ ดูสิครับ ท่านส่องดูเนื้อสิครับ แบบนี้จะไม่ให้ชอบได้ไงครับ นี่คือคราบกรุนะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวส่องกันนะครับ เก่าเลยนะครับ เก่าจริงๆ นะครับ องค์นี้นะครับ เปิดไว้ที่ 1,500 บาทนะครับ เดี๋ยวอีกองค์นึงนะครับ มาดูอีกองค์นึงนะครับ เผื่อพี่ๆ FC ชอบนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นพระผงเนื้อว่านนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ องค์นี้ก็ พระท่านจะมีคราบไขขาวๆ นะครับ คลุมทั้งองค์เลยนะครับ ขึ้นคลุมทั้งองค์เลยนะครับ แต่พิมพ์ทรงเขาได้นะครับ พิมพ์ทรงเขาได้ เขาสวยนะครับ นี่ นี่ยังมีรอยกระเทาะของมวลสารนะครับ รอยกระเทาะของมวลสาร รอยกระเทาะของคราบที่มันกระเทาะออกนะครับ แล้วก็เห็นมวลสารข้างในนะครับ เห็นเนื้อข้างใน แบบนี้จะไม่ให้ชอบได้ไงครับ FC ครับ แบบนี้นะครับ จะไม่ให้ชอบได้ไงครับ เก่าขนาดนี้นะครับ เก่าแบบนี้นะครับ ไม่รู้จะให้เก่าขนาดไหนอีกนะครับ องค์นี้มีตะกรุดนะครับ นี่คลาสสิก สิ่งที่แบบไม่เหมือนใครก็คือมีตะกรุดเนี่ยครับ มีตะกรุดฝังนะครับ ดูจากผิวตะกรุดดิครับ เก่านะครับ ไม่ใช่ตะกรุดใหม่ๆ นี่นะครับ ปู่ทวดเนี่ยท่านบารมีท่านดีนะครับ เหมาะเลยนะครับ สำหรับพี่ๆ FC นะครับ ที่ชื่นชอบในพระหลวงปู่ทวดนะครับ แอดไลน์มาได้นะครับ ที่เบอร์ 0996341275 นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกัน องค์นี้เปิดไว้ที่ 1,200 บาทนะครับ เปิดไว้ที่ 1,200 บาท ถ้าชอบก็แอดไลน์มาได้นะครับ สอบถามก็ได้นะครับ ที่เบอร์ 0996341275 นะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่ 1,200 บาทนะครับ ครับ ก็ฝากพี่ๆ FC นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนใหม่ๆ ทางช่องของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ